สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะหลังจากที่เราใช้กระเป๋านะคะ Gucci นะคะ Interlocking นะคะระยะเวลานะคะที่เราใช้ไปก็ประมาณ สาม เดือนได้นะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นของเอ่อ Outlet นะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะถ้ารุ่นนี้จะมีกล่องนะคะส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นพี่กับน้องเขาเนี่ยก็จะไม่มีกล่องก็จะมีแค่ผงผ้าโอเคค่ะเราไปดูด้านในกล่องนะคะว่ามีอะไรบ้างตอนที่เราซื้อมานะคะเราก็จะได้กล่องแบบนี้นะคะตัวกล่องนะคะจะมีลักษณะเป็นกล่องยาวแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวกล่องจะเป็นขาวดำนะคะเป็นแบบนี้ด้านหลังก็จะเป็นสีดำ แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในกระเป๋าก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยค่ะ การ์ดต่างๆนะคะตัวนี้ได้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นถุงผ้าที่ใช้ใส่กระเป๋านะคะถุงถุงผ้าเขาก็จะเป็นแบบเดิมๆค่ะเนื้อเขาจะฟุยๆนุ่มๆนิดนึงนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์กุชชี่ตรงนี้ค่ะ นี่ด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะด้านในก็จะเป็นสแตมป์ของกุชชี่เหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้ที่ได้มาพร้อมกระเป๋า แล้วก็ตัวกระเป๋านะคะ ตัวนี้นะคะจะมีหลายสีให้เลือกด้วยกันนะคะตัวนี้เราเลือกสีดำขนาดประมาณเจ็ดนิ้วหรือประมาณ เจ็ดจุดห้า แต่ไม่ถึงขนาดถึง เจ็ดจุดห้า นะคะโทรศัพท์ที่ใส่ได้ก็ iPhone สิบเอ็ด นะคะธรรมดาเนี่ยใส่ได้ แล้วก็ประกอบไปด้วยโซ่นะคะโซ่ตัวนี้ แล้วก็โซ่นะคะจะเป็นลักษณะโซ่สีเอ่อ สีประมาณอมอมเอ่อเงินกับทองนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะเฉพาะของกุชชี่นะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยหนังกลับนะคะตัวนี้ เป็น calfskin นะคะเป็นหนังแบบ calfskin จะเพิ่ม texture ให้เราเนาะลักษณะของโซ่นี่คือหนักหนักเหมือนกันนะคะหนักหนักมากเลยถ้าเทียบกับกระเป๋าก็ถือว่าหนักเหมือนกัน สามารถถอดได้นะคะกระเป๋าตัวนี้นะคะจะสะพายเป็น crossbody หรือเป็นคลัชถือไปงานเลี้ยงต่างๆได้นะคะโอเคค่ะเรามาดูข้างในกระเป๋ากันนะคะหลังจากที่เราใช้งานมาดูข้อดีข้อเสีย ของเขากันนี่นะคะนี่ตัวกุชชี่ตรงนี้นะคะข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยน้องจะมีขนแมวเห็นไหมคะเวลาที่เราตั้งไว้เนี่ยคือโซ่น้องหนัก หนักมากเลยพอโซ่หนักใช่ไหมบางทีเราไม่ได้ระวังเขาก็จะล้มแบบนี้นะคะล้มก็คือหน้าเนี่ยไอตัวโลโก้ Gucci จี จี ตรงเนี้ยก็จะคือ ไม่ระวังก็คือโดนโดนพื้นแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นรอยขนแมวตามระเบียบเลย แต่อันนี้ก็ขึ้นกับการใช้งานของแต่ละบุคคลนะคะอันนี้คือก็ใช้น้องไปทุกที่อะค่ะตะลงตลาดไปหมด โอเคค่ะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ ตัวหนังเขานะคะ ถือว่าก็เป็นหนังที่แข็งเนาะ ไม่ได้เป็นหนังคล้ายๆแบบไอตัว กุชชี่พวก อ่า อะไรนะ ไดโนเสาร์อะไรอะไรพวกนี้ค่ะ ตัวนั้นน่าจะ น่าจะมีความยืดหยุ่นกว่า ตรงนี้สามารถถอดได้นะคะ เวลาเราไปงานถอดเป็นคลัชได้ เดี๋ยวจะถอดให้ดู เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขาเป็นแบบนี้ เวลาใส่เข้าไปก็ง่ายๆค่ะ แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราถอดก่อนเนาะ เพราะว่าน้องหนักมาก ตัว Gucci อ่า Interlocking ดับเบิลยู โอ ซี หรือ ตัว Walk นะคะ เรียกสั้นๆก็คือ Walk ด้านในของตัวกระเป๋าน้องนะคะ จุดเด่นของน้องเนี่ยจะเป็น Walk เนาะ ก็คือช่องใส่บัตร ช่องเสียบบัตรเนี่ยคือเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือเวลาใส่บัตรอะไรอย่างเงี้ย ถามว่า ง่ายต่อการใช้งานไหม ครั้งแรกคือยากมากๆ เพราะว่าดึง เดี๋ยวเราใส่ใส่บัตรให้ดูเนาะ ปกติแล้วควรที่จะเป็นแบบบัตรไม่เยอะนะคะ เพราะว่าน้องแบบเออมันยากต่อการใช้งานนิดนึง ยิ่งเวลารีบๆ เนี่ยค่ะ บางทีเราเห็นช่องเยอะแบบนี้ เห็นไหม คือเวลาเสียบอะเสียบยาก แล้วก็ดึงออกอะเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหม น้องก็ไม่ค่อยเข้าด้วยนะ ประเด็นอะแล้วเวลาดึงออกก็คือใช้งานก็ถือว่ายากบ้าง ยิ่งถ้ามีโทรศัพท์อยู่ด้านในอันนี้ทำให้ดู นี่คือข้อเสียนะคะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อนะคะ ตัว Interlocking รุ่นนี้ หรือถ้าใครยังมีงบอีกประมาณบวกลบประมาณอีกหมื่นหนึ่งก็สามารถซื้อตัวใหญ่ก็ได้นะ แต่ตัวนั้นเรารู้สึกว่ามันแบบป๊อกแป๊กอะเออ มันดูใหญ่ไปอะสำหรับแบบนี้นี่ อ่ะ ทีนี้เราใส่แล้วใช่ไหมคะ เวลาเราไม่ได้ใช้บัตรใบแรกใช่ป่ะ เราจะใช้บัตรใบที่สองอะดูนะ แล้วแกอย่าลืมนะเว้ยว่าแบบคือมันยังมีสายที่หนักของมันเนี่ย ดูนิ้วก็คือ ก็จะให้ฉันนิ้วเล็กขนาดไหนอะที่จะแบบเข้าไปหยิบขนาดเนี้ย เนี่ยขึ้นก็ถือว่าเป็นข้อด้อยของน้องที่แบบไม่โอเคเท่าไหร่ ก็เลยจะใช้น้องในเวลาที่จำเป็น แล้วก็อันนี้ ไอโฟน สิบเอ็ด นะคะ ใส่ได้ กุญแจรถ ถ้าใส่ไปคือแน่นค่ะ แล้วน้องก็จะแบบว่าพองออกมาแบบนี้ ทำให้หนังตัวเนี้ยเปิดใช่ป่ะ แผ่น แผ่นตัวฝาเขาเนี่ยเปิดขึ้นนิดนึง ทำให้ทรงเขาก็ไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ย หลักๆก็คือเพื่อความสวยงามเนาะ โอเค เดี๋ยวเราโทรศัพท์ออกก่อน ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ใส่บัตรไปแล้วเนาะ ประมาณ สิบหก ช่องได้นะคะ สอง สี่ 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 สิบหก ใส่บัตรได้ประมาณ สิบหก แต่ใช้งานจริงๆเนี่ย ควรใช้แค่ประมาณ สาม หรือ สี่ เช่นใบขับขี่ เอ่อ บัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรามาดูช่องซิปตรงนี้นะคะ ช่องซิปไม่ได้ถือว่าเปิดง่ายหรือแบบเปิดแบบจรรโลงใจอะ คือแบบเนี้ยเห็นไหมอารมณ์แบบฝืดอะ เออ อันนี้ตั้งเป็นตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อมาจนถึงวันนี้นะคะ ประมาณสามเดือน เราก็ไม่ใส่อะไรค่ะ หรือใส่แบบพวกบัตรอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้นี่ คืออันนี้ขนาดเอาเอานิ้วเข้าไปเนาะ ก็ ก็ยังเป็นแบบเนี้ย เห็นไหมเอ่ย นี่ จะยากมากว่าแบบเออใช้งาน เพราะฉะนั้นเธอควรใช้ในสิ่งที่แบบจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ค่อยได้เก็บ เออไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้เงี้ยค่ะ จะได้ ถ้าจะเรียกว่าช่องลับมันก็ไม่ใช่อะเนาะ เพราะมันก็เห็น ข้างในตัวกระเป๋านะคะ จะเป็นคล้ายๆผ้า ผ้ากำมะหยี่ ผ้าบางๆเนี่ยค่ะ นี่สีดำเหมือนกัน แล้วก็จะมีโค้ดสแตมป์ตรงนี้นะคะ น่าจะมองไม่เห็นว่า Gucci นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ตรงป๊อกแป๊กเขาจะมีสแตมป์ของคำว่า Gucci เหมือนกัน แล้วก็นี่ อันนี้ความหนา ความลึกเนาะ เขาเรียกว่าความหนาความลึกเลยเนาะ เวลาใส่ของโทรศัพท์สองเครื่องนะคะ สำหรับ iPhone สิบเอ็ด อันนี้ที่ที่ใช้จากประสบการณ์เลยจะเป็น iPhone สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กับ Samsung Galaxy เอส แปด ถือว่าใส่ได้แค่นี้นะคะ นอกนั้นใส่ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นน้องก็เลยจะใส่ได้แค่ของที่แบบจำเป็นจริงๆ นี่ค่ะ แล้วก็บางที อันนี้ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือ เวลาอย่างนี้ใช่ปะ เวลารีบๆ ไม่ลงจ้า นี่ เนี่ย บางทีไม่ลง เราก็เลยต้องแบบ เอ้ย แบบแม่งต้องดูอะ แง้มดูอย่างเงี้ย ว่าแบบตรงไหนตัวปอกแป๊กเขา แต่โดยรวมถือว่าราคาขนาดนี้นะคะ ประมาณงบประมาณไม่เกิน สองหมื่น ถือว่า Gucci นะคะ ให้มาเยอะอยู่เนาะ แล้วก็ตัวหนังตัวอะไรก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าเวลาเราวางไว้ในพื้นที่ต่างๆที่เราไม่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมได้เนาะ เราก็ระวังเอานะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะมันมีพวกกาวพวกอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยที่เป็นรอยต่อของกระเป๋า เนี่ยค่ะ ก็ระวังเอา ก็ได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่กับการใช้งาน สาม เดือน ใช้ทุกวันนะคะ อันนี้เป็นลุค everyday ทุกวันเลย นี่ หนังก็ทนนะคะ เป็น calfskin ที่ทนเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ ยังไม่มีรอยอะไรนะคะ แต่ก็เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นข้อเสียแค่ตรงนี้เนาะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่โซ่แล้วก็จะสะพายให้ดูนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังนึกไม่ออกว่าความสูงเท่านั้นเท่านี้ จะสะพายเนี่ยจะเหมาะหรือเปล่า อันนี้ ตัวเรานะคะคือความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ก็เป็น crossbody เวลาไปงานแบบเนี้ย อ่ะแบบนี้สามารถสะพายได้ ก็คือไม่ใช่สะพายเขาเรียกว่าถือเป็นคอชเป็นคัชได้นะคะ แบบนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่โซ่ให้ดู แล้วก็ยัด ตัว ไอโฟน สิบเอ็ด ให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมเราต้องแง้มดูอ่ะก่อนปิดนะคะ อย่าลืม เนี่ยค่ะ โซ่ ฟังแค่เสียงนะคะ ฟังแค่เสียงน้องหนักจริงๆ แต่ก็เป็น signature ของเขาค่ะ เพราะว่าความพิเศษของเขา เนี่ยค่ะ ใส่ง่ายๆนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะสะพายได้หลายแบบนะคะ ก็ถือว่าคุ้ม เวลาไปงานเลี้ยงอะไรเงี้ย แล้วก็ปิด อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้รูปแบบแรกนะคะ จะเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้คือตัวตรงของน้อง แล้วก็รูปแบบที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ อ่ะ ดูนะ เปิดน้องออกมาค่ะ ก็คือไม่ยาวมากเนาะ แบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้ แล้วเราก็ปิดไปเหมือนเดิม อ่ะ ดู เนี่ยค่ะ ความยาวก็จะสั้นลงแบบนี้นะคะ ก็คือเวลาสะพาย ก็คือแบบนี้ได้เลย แบบนี้ ถ้าสายเบี้ยวก็ ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็แบบนี้ โอเค อันนี้ความยาวนะคะ สังเกตว่าความยาวจะลดลงจากเดิม ทีนี้เรามาลองแบบปกตินะคะ แกะเหมือนเดิมนะคะ เอาออก ระวังนิดนึงนะคะ ระวังโลโก้เขานิดนึงสำหรับคนไหนที่ต้องการจะส่งต่อเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะราคาจะลดลงนะคะ อันนี้ความยาว อันนี้ความสูงของเรานะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ ถือว่ายาวไหมก็พอดีนะคะ สำหรับความความยาวประมาณนี้ของกระเป๋า แล้วก็เวลาใช้เนาะ เราก็สะดวก เนี่ย อย่างเงี้ย สะดวกตรงนี้ เนี่ยค่ะ ใช้ เนี่ยค่ะ อย่างที่เราบอกเมื่อกี้เนาะ ถ้าจะเอาอะไรใส่เข้าไปข้างในเงี้ย เออ เวลาเอาอะไรเงี้ย ก็ลำบากหน่อยนิดนึง เอาแต่ของที่จำเป็นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น อืม เนี่ยค่ะ แล้วก็ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ถือเก๋ๆ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็มารีวิวนะคะ การใช้งานกระเป๋า Gucci Interlocking นะคะ ตัว เจ็ด นิ้วไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อหรืออยากจะมีแบรนด์เนมนะคะ ใบแรกในชีวิต ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับการใช้เนาะ ใช้ Gucci หรือถ้ามีทุนอีกหน่อยต้องการแบบความสูงกว่านี้ ความลึกกว่านี้ของกระเป๋านะคะ ความกว้างกว่านี้ สามารถเลือกอีกตัวหนึ่งได้ ตัวนั้นก็จะมีน่าจะประมาณ แปด นิ้วครึ่งหรือ เก้า นิ้วอะไรประมาณนี้ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าตัวนั้นก็จะไม่มีกล่องเหมือนน้องนะคะ เพราะฉะนั้น แล้วแต่ดุลยพินิจนะคะของเพื่อนเลย โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ